สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวปริศนาจโสรัตน์ชื่อเล่นชื่อโม ชั้นปีที่สามสาขาสัตวศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวชนุเครือแก้ว ชื่อเล่นชื่อพี่เนยนะคะ ชั้นปีที่สามสาขาสัตวศาสตร์ค่ะ ค่ะสำหรับสาขาสัตวศาสตร์คณะเทคโนโลยีการเกษตรนะคะ ของเรานะคะก็จะมีทั้งสองด้านด้วยกันนะคะ คือด้านทฤษฎีและด้านปฏิบัติงานนะคะ โดยด้านทฤษฎีของเราจะมีการเรียนรู้เกี่ยวกับการผลิตสัตว์ และการให้อาหารสัตว์ และการแปรรูปของอาหาร การลงงานปฏิบัติงานจริง โดยจะมีทั้งวัวแพะและหมูใช่ไหมคะพี่โม
ใช่ค่ะพี่เนย ส่วนกิจกรรมที่ผ่านมานะคะ จะมีกิจกรรมทางด้านทักษะคล้องโคล้มโคฟาดแส้กิจกรรมทางด้านวิชาการ ตอบปัญหาวิชาการ ด้านสัตวศาสตร์ค่ะ
โดยห้องแลบของเรานะคะ จะใช้ในการวิเคราะห์โภชนะวัตถุดิบอาหารสัตว์ค่ะ ต่อไปเราจะไปไหนคะพี่โม
เดี๋ยวพี่โมกับพี่เนยจะพาน้องๆไปดูสถานที่ปฏิบัติการค่ะ
พี่เนยกับพี่โมนะคะ จะพาน้องๆไปดูฟาร์มของพวกพี่นะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวน้องๆตามมาดูได้เลยค่ะ ถ้าอยากเรียนกับพวกเรานะคะ อย่าลืมมาสมัครที่สาขาสัตวศาสตร์คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะ